48 กะ อ๋อ ครับผม เอา เดี๋ยวเรื่องเล่า เรื่องราว อันนั่งก่อนเนาะ <laughs> ครับผม มาเมืองยองต้องมีเรื่องเล่าเรื่องราว ไม่รู้อย่างเดียว แล้วมากำแล้ว ดาบมากำแล้ว เรื่องดาบเรื่องแลวนี่ผมเคยคุยครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับโบราณนะ ครับผม เรื่องเล่าเรื่องราว เรื่องดาบเรื่องแลวนะ ก็ดูไว้นะผม ดาบแลว เรียกว่า ดาบพร้ามีดดาบ อันนี้กี่ปีนี่ ประมาณกี่ปี 20 30 40 50
20 ปีเลย
20 ปี สล่าตี้ไหนตีนี่
สล่าตี้นี่
สล่า เดี๋ยวมีนะครับ สล่าตี้มีตี้ผ้าเมืองยอง ผมกำลังตามหาสล่าตี้มีตี้ผ้าเมืองยองนะ เดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าต้องการฮู้จักสล่าเก่าๆ ตี้มีตี้ผ้ามันเดี๋ยวมีกะ
มีครับ ก็
อ๋อ เป็นเฒ่าแล้วกันเนาะ
เฒ่าสังละ
มันเฒ่าสังกะ
บ้านเฮาอยู่ละนี่
อยู่บ้านเฮาแล้วมันตีกะ
ตีมันมี
อ๋อ นี่เดี๋ยว รอพอแล้ว อ๋อ นี่เป็นดาบที่ อ๋อ ครับผม ก็ดาบแลวสมัยก่อนนะ โบราณปานเก่านี่ เวลาเปิ้นไปไหนเนี่ย เหน็บขึ้นกองหลองกอง เหน็บแอวนะ เหน็บแอว แต่มันมีคติความหมายนะ แล้วก็เวลาไอ้ จะมีสองอย่างนะ ดาบที่ใช้ ปานเก่านี่ สมัยเก่าเวลาแห่โคตานเนี่ย ฟ้อนดาบฟ้อนแลวอ่อนโหเนาะ แม่นก่อเนาะ เรือเนาะ เดี๋ยวใครมีเนาะ ฟ้อนกั้งฟ้อนแห่เนาะ แล้วสองมานี่ อันที่ว่า ว่าไปเวลาว่าคนเฒ่าเสียไปนี่ ลูกหลานเนี่ย ปาแล้วเขาว่าปาเหี่ยวปาจ้าก็มีก็ มีเนาะ มีเนาะ ที่ว่าปาแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ลูกหลานที่เก็บไว้เนาะ อ๋อ จังเฮาเฮ็ดอยู่เนาะ อ๋อ ปี้น้องขึ้น ปี้น้องนั่นก็หันเฮ็ดอยู่นะ แล้วก็ตก คล้ายๆ เป็นลูกหลานได้สืบสกุลไว้เนาะ อ๋อ ครับผม ก็ถือว่าเป็นของที่ ของรักของหวงนะ ของที่เขาต้องการ เรียกว่าสืบตระกูลก็ว่าน่ะเนาะ อ๋อ อันนี้ 20 ปีถือว่าบ่เก่า ถือว่าไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่า สล่าตีนี่เป็นคนบ้านเฮานี่กะ
เขาแป๋งผงมา มันเฮ็ดแล้วเขามาแป๋งเอาไว้
เหล็กแล้ว เหล็กมันจะได้จัง เหล็กจัง
เหล็ก
เหล็กแหนบ เฮานี่เหน็บแหนบมันกะ เอ๊ะ หันเขาขายในป้อยเดี๋ยวนี้มาเป็นหลายแต่หลายว่า เอ๊ะ บ่ซื้อหันในป้อยขายนะ เขาตั้งได้มาขายนี่ เฮ็ดเมืองยองเฮากะ ดาบแลวห้อยเป็นปุ๊ก ฮะ
ตุ้มก็อย่า ตุ้มก็อย่า
ฮะ
ตุ้มมาก็อย่า
ในป้อยนี่หันมีขายเด้ หันเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กไว้นะ มันจะจังเฮาเนาะ
ที่เมืองมานนี่ตัวที่หานี่ อันนั้นนะ แจมันไปเฮ็ดที่เมืองมานนี่ หาต่อที่นี่ ที่ต่อคนตั้งมือไปขายนี่ ก็ตอนนี้ก็แพ้วยังมาก็
เอ้า
เสียขายดาบเนี่ย
ขายอันนี้กะ
ขายดาบนะ
มันเป็นเมืองเขาเฮ็ดอันนี้ขายกะอีกก็
อ๋อ ตั้งลูกเต้าไป แต่เมื่อเอามาขาย
มันมาเมืองเขามันเนาะ ดาบแลว ดาบ เอ๊ะ ก็หันไตเนาะ ส่วนมากไตเขามาขายนะ เวลาจิงจุงเขามีปล่อยก็หันเอามาขายนักแต่นักว่าเฮ้ยเนาะ
เอามา
งามนำเด้ ฟักมันยังงามไว้หาเนาะ ขอย่องงามเนาะ ไปสีไปสีไว้เนาะ
เอามาขึ้นได้ก็ว่ามาหยาบแบบเปิ้นจับเปิ้น
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ กำของให้แก้เป็นอาวุธอีกก็บ่ได้เนาะ
เอามา
อ๋อ
แต่อันนึงก็นี่นะ ฮะ แต่เอามานึงก็นี่ดาบมันจับอันน่ะได้
ฮะ
แต่อันนึงนะ ใส่ตองมันตองเลยนะ ก็โทษเตะนี่ เอามือมันได้มาก็ซื้อมาเลย
อ๋อ
จะเอามาเลย เอาไว้ อ๋อ อันนั้นเขาเต็กก็ตีไว้น่ะ ถอดแล้วก็เต็กภาพก็ออกก็
อ๋อ เป็นแล้วเป็นดาบยาวเขานี่เหรอ
ดาบยาวเลยเหรอ
อ๋อ
หูมาก็เหมือนนี่ค่อย ปลายมาสักเหมือนนี่ค่อย
อ๋อ
ก็เต็กก็จังออกก็แล้วนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
การดาบมันขึ้นลาย
ดาบขึ้นลายเนาะ เขาย่องงามนะ เขาย่องงามอะเนาะ เขาเฮ็ดมันยังมางามเนาะ ทางเมืองใต้เขาเนาะ เขาเป็นศาลานี่เนาะ ศาลาเฮ็ดถึงบ้านเลยเนาะ อ๋อ
แล้วก็ฟันเด็กฟันค้างออกก็แล้วละนะ
ฮะ
เด็กก็ฟันปุ๊ดก็แล้วละ
อ๋อ
เอาเนี่ยก็เร็วก็รู้สึกว่า
ของเก่าเนี่ยมันแต๊เนาะ
ก็นี่ก็เอาเนี่ยก็ป๊อกต้องก็เด็ก เด็กสองเด็กสามนะ
ป๊อก อ๋อ มันก็ว่า ตั้งคนที่จื่อเสียงเขามีอะเนาะ เฮ็ดได้แล้วขายเนาะ
ใจป้อแสนได้ขาย ขายนั่น
เออ
ใจป้อแสน
ก็เหมือนกุญแจขายเนาะ ขายได้เหมือนเนาะ ว่าฮู้อยู่ขายได้ ขายได้ เอามาหยาไปฮะ
ลูกเคยเนาะ อ๋อ เหมือนไหนปอย เหมือน
อ๋อ แม่นละ แม่นละ เฮาปาเอง สมัยนี้เนี่ยมันนะ ปาข้างบ้านข้างเมืองมันก็บ่ได้นะ สมัยนี้แม่นละ ได้ เขาถือว่าจะเป็นอาวุธนะ สมัยก่อนนี่ได้กะนะ เดี๋ยวนี้บางทีก็มันจะบ่ได้นะ เพราะว่ามัน อ๋อ หันนั้นใจติดกำเดียวเหรอ หัน ฮะ
ใจติดกันหมด แล้วก็มาหันปรุงแล้วก็ เหมือนเฮ็ดไว้ก็ดี แล้วก็เสียดาย
อ๋อ คนมีใจรักหุมดาบนะ หุมดาบ หุมแลว ชอบดาบ แล้วไปเจอเนี่ยอยากจะซื้อนะ เพราะว่าถ้าคนชอบนี่เขาจะชอบนะ ผู้ชายสมัยเก่านี่ เขาต้องมีดาบมีดาบ เอ๊ะ มาอันนี้ สมัยเก่ามีอันน้อยๆ กับโต มีกว่าอันป๊อดๆ นะ เพราะนั้นแคท คัดสมัยก่อนมีมั้ยจ๊ะ สิบสองปันนาเนี่ยเขาก็มีมั้ยจ๊ะ สมัยก่อนนั่นนะ
อันนี้ก่อนเบี้ย
แต่ก่อนเนาะ อันนี้ยาวลงไปดู เขาแอบปล่อยมันได้ดู อันนี้ป้าก็เถินเข้าป่าเนาะ มันมีแหมอย่างหมอกสักซอกเนี่ย มันก็เอาป๊อดๆ นั่นน่ะ คัดแอวน่ะเนาะ
เข้ากวางเข้าฟานกัน
เออ เข้ากวางเข้าฟานน่ะเนาะ เจอเอางามันไป
แต่เมื่อจูปู่เฒ่าด้วยนี่มี
มีเหรอ
เล่มปอเนี่ย ปอ
เออ
เอามาขายทำตัวกัน
<laughs> ขายบัตรเนาะ สมัยเก่าคนเฒ่าไปเนาะ โบราณน่ะเนาะ อ๋อ เขาเปิ้นแอ่วเนอะ แอ่วไต่ แอ่วกา แอ่วคายนี่ เปิ้นเพราะว่าซื่อเปิ้นป้องกันตัวเนาะ สมัยเก่าเนาะ
คนเฒ่าคนสนามนี่เปิ้นขัดไปขาตัวก็ขัด มีดไปเกินไปหาสนามมาแต่ก่อนน่ะ
อ๋อ สนามหมายถึงว่าทำงานเป็น เขาว่าเป็นคนราชการ เป็นคนเมือง คนเป็นคุณ เป็นต่าว เป็นพญา เป็นหยัง
เนี่ย
อ๋อ ได้ปัววะ
มีผัวเฒ่าหรอก
สมัยก่อนเปิ้นได้ขัดอยู่เนาะ อ๋อ เปิ้นอนุญาตรู้นะว่า
เขากวางเขาฟันก็ดี เขากวางเขาฟันแล้วก็ แค่นั้นก็มันเงินก็ดี
มีฐานะเนาะ ถ้าว่ามีฐานะ มียศศักดิ์นี่ ยศศักดิ์ฐานะนี่ขยายก็เนาะ ถ้าขัดอันนั้นได้เดี๋ยวเนาะ ต้องเป็นคนหลวงคนใหญ่เนาะ
เส้นไหน
ถ้าเขากำพูนะ มันบ่ได้เก็บต้องว่าขาย ขาย ขายเป็ดลักไปขายป้อง <laughs> แลกเหล้ากินป้อง
<laughs>
อ๋อ ครับผม
เอา
เป็นพระเนาะ ครับ ปอฮู้สังเลยเนาะ
ฮู้สังเลย ปู่เสียนี่
ที่ปู่เสีย อ๋อ
โอ้ เสียก็หามได้นี่ ใหญ่ให้นี่ ตัวลงตัวลงนี่ แต่เสียล้อหลักแล้วนี่
เสียล้อหลักเอาวะ โอเค โอเค เข้าใจละ ครับผม ก็อันนี้ตำนานเรื่องดาบเรื่องเล่านะ เรื่องดาบเรื่องแลวก็เล็กๆ น้อยๆ ที่ผมคุยกับชาวบ้าน จริงๆ ไทลื้อนี่แทบทุกเดือนที่ผู้ชายก็จะมีดาบห้อยนะ เขาจะห้อยบนนี้กัน เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็ได้สืบสกุลจากพ่อแม่ พ่อเขาเสีย บิดาเขาเสีย เขาก็มอบดาบเนี่ยเป็นให้ลูกหลานสืบสกุล แล้วก็นับถือบูชาไว้นะ เอาห้อยไว้หิ้งที่สูงนะ แล้วก็ดาบนี่ตรงนี้อย่างที่ว่าเนี่ย สมัยก่อนโบราณไทลื้อนี่ เวลาเขามีงานเขาจะรำฟ้อนดาบ รำนะ แห่โคตานนะ ถ้าโบราณจริงๆ นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลางานศพนะ งานศพนี่ผู้เป็นพ่อนี่เสียนี่ ลูกชายจะต้องพกดาบพกแลวนะ นำเนาะ นำหน้าศพเนาะ เขาถุงป้าเฮ็ดกำตุงอันหนึ่ง ห้อยดาบเนาะ ไปป่าช้านั่นแหละ เป็นเอกลักษณ์นะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ดาบนั้นก็ลูกชายก็ต้องสืบสกุลไปนะ จริงๆ เขาไม่ให้ขายนะ เพราะถือว่าเป็นของสูงนะ ก็นับถือดาบนี่ นับถือนะผม ไม่ใช่ว่าจะเอามาเล่นกันง่ายๆ นะผม เป็นของสูง ปกติจะไม่ให้ใครดูด้วยนะ แล้วก็ 1 ปี 1 ครั้งนี้เขาจะมีการสะสรงน้ำนะ ประมาณนั้นนะผม เรื่องราวดาบแลวทางเมืองยองนะ ที่ผมนำมาเล่านะผม ครับผม จะดูต่อ